สวัสดีครับ วันนี้พามาชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล M-150 แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ระหว่างขอนแก่น เอฟซี นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เมืองกาญจน์ยูไนเต็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบคุณสโมสรขอนแก่น เอฟซี ให้การสนับสนุนการถ่ายภาพครั้งนี้ มาชมภาพบรรยากาศทั้งหมดได้เลยครับ
รวมพลังเชียร์พวกเรามาเชียร์ขอนแก่น เอฟซี ส่งเสียงดังๆสู้สุดใจเต็มที่ ขอนแก่น เอฟ ซี เรารวมพลังส่งเสียงเพลงเชียร์ ชูธงไดโน ชูธงเหลืองดำนำเอาชัยมาขอนแก่น เอฟซี ไดโนพิฆาตทุ่มกายใจพลี สู้เพื่อวันนี้เพื่อชัยชนะขอนแก่นเราเชียร์ มารวมพลัง รวมพลังเชียร์พวกเรามาเชียร์ขอนแก่น เอฟซี ส่งเสียงดังๆสู้สุดใจเต็มที่ ขอนแก่น เอฟ ซี เรารวมพลังส่งเสียงเพลงเชียร์ ชูธงไดโน ชูธงเหลืองดำนำเอาชัยมาขอนแก่น เอฟซี ไดโนพิฆาตทุ่มกายใจพลี สู้เพื่อวันนี้เพื่อชัยชนะขอนแก่นเราเชียร์ รวมดวงใจทุ่มเทใจให้ขอนแก่น เอฟซี ด้วยรักและสามัคคีด้วยความหวังดีด้วยใจมุ่งมั่น กำลังใจให้มานักกีฬาขอนแก่นสู้สุดใจฝันแกร่งกล้าจู่โจมรวมรันเพชรฆาตไดโนแข็งแกร่งเกรียงไกล ขอนแก่น เอฟซี ดีใจและกายให้เรานักสู้ ส่งแรงใจเชิดชู ผู้เอาชีวิตมาเป็นเดิมพัน แบ่งปันความรักให้ ผู้เสียสละด้วยใจมุ่งมั่น แบ่งปันความฝัน น้ำใจไมตรีในเกมฟุตบอล เรามารวมดวงใจ ส่งแรงใจเชียร์พวกเราแก่นคอน ก้มกราบขอพร พระธาตุขามแก่นปกป้องของไทย ให้เรานักสู้ มุ่งมั่นฝ่าฟันบุกบันเอาชัย ส่งกำลังใจ ไปให้สุดแรงสุดใจกายพลี ชูธงนำชัย ลุยเอาชัยมาขอนแก่น เอฟซี เพื่อนพ้องน้องพี่ สะบัดธงชัยเดินเสาเป่าแคน ส่งเสียงเพลงเชียร์ ให้กระหึ่มก้องไปทั่วแดนทั่วทุกเขตแคว้น ต้องสายกให้ขอนแก่น เอฟซี ขอนแก่น เอฟ ซี
ขอนแก่น เอฟ ซี
ที่ใจและกายให้เรานักสู้
ใจและกายให้เรานักสู้
แรงใจเชิดชู
ส่งแรงใจเชิดชู
เอาชีวิตมาเป็นเดิม
เอาชีวิตมาเป็นเดิมพัน
แบ่งปันความรัก
แบ่งปันความรักให้
ใจมุ่ง
ผู้เสียสละด้วยใจมุ่งมั่น
แบ่งปันความฝัน
แบ่งปันความฝัน
น้ำใจไมตรีในเกมฟุตบอล
น้ำใจไมตรีในเกมฟุตบอล
เรามารวมดวงใจ
เรามารวมดวงใจ
ส่งแรงใจเชียร์พวกเราแก่น
ส่งแรงใจเชียร์พวกเราแก่นคอ
กราบขอพร
ขอพร
พระธาตุขามแก่นปกป้องพ้อง
พระธาตุขามแก่นปกป้องพ้องภัย
ให้เรานักสู้
ให้เรานักสู้
มันฝ่าฟันบุกบันเอาชัย
มันฝ่าฟันบุกบันเอาชัย
กำลังใจ
ส่งกำลังใจ
ไปให้สุดแรงสุดใจกาย
ไปให้สุดแรงสุดใจกายพลี
ชูธงนำชัย
ชูธงนำชัย
เอาชัยมาขอนแก่นเอฟซี
เอาชัยมาขอนแก่นเอฟซี
เพื่อนพ้องน้องพี่
เพื่อนพ้องน้องพี่
ปักธงชัยไดโนเสาร์เป่าแคน
เสาเป่าแคน
เสียงเพลงเชียร์
เสียงเพลงเชียร์
กระหึ่มก้องไปทั่ว
ให้ดังก้องไปทั่วแดน
ทุกเขตแคว้น
ทั่วทุกเขตแคว้น
ต้องสยกให้ขอนแก่นเอฟซี
สยกให้ขอนแก่นเอฟซี
โอ้ยแล้วก็โอ้
มาเด้อมาช่วยกันเชียร์มาเด้อมาช่วยกันเชียร์สาวกไดโนมาเชียร์ด้วยกันขอนแก่นเอฟซีมุ่งมั่นขอนแก่นเอฟซีมุ่งมั่นแข่งกาฟ้าฟันบุกบันเอาใจแข่งกาฟ้าฟันบุกบันเอาใจลุยเมืองไกลเมืองไกลสู่มาทุกเขตแดนลุยมาทุกเขตแดนเกิดมาลุยไปทุกแผ่นแผ่น ต่อสู้บ่ยานผู้ใดเอาใจมารวมหัวใจเป็นหนึ่งขอนแก่นล้อมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวขอนแก่นบอกเคยย่านไผ ขอนแก่นบอกเคยย่านไผสู้ด้วยหัวใจเพชรฆาตไดโนเสาร์ขอนแก่น เอฟ ซี ของเราขอนแก่น เอฟ ซี ของเรานำเอาชัยมาสู่เมืองหมอแคนเอาชัยชนะมา สู่เมืองขอนแก่น
เรามารวมดวงใจรวมพลังเชียร์ขอนแก่น เอฟ ซี เราจึงมีวันนี้เพราะคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน กำลังใจให้มานักกีฬาขอนแก่นทุ่มเทมุ่งมั่น เสียสละฝ่าฟันเอาชัยชนะมาสู่เมืองขอนแก่น